ร้านนี้มีชื่อว่าข้าวหมกไก่บังดล เป็นร้านชื่อดังของภูเก็ตที่มีสูตรตกทอดกันมาอย่างยาวนาน เมนูที่ทางร้านแนะนำก็จะมีเซตข้าวหมกไก่กระด้งที่ประกอบไปด้วยข้าวหมกที่หอมเครื่องเทศไก่ทอดไก่ต้มไก่กอและ เซตข้าวยำน้ำบูดูกระด้งเป็นข้าวยำที่ประกอบไปด้วยผักผลไม้หลายชนิดซุปเนื้อเปื่อยที่ใช้เนื้อน่องลายมาต้มกับเครื่องเทศ ข้าวหมกเนื้อไก่กอและย่างขนมจีนน้ำยาไตปลาน้ำยากะทิไข่ปลาเยอะผักเยอะจัดหนักจัดเต็มและสลัดแขกอยากรู้ว่าจะอร่อยแค่ไหนไปชิมกันเลยครับ
มาแล้วค่ะพ่อนี่คืออาหารที่มาเป็นกระด้งกระด้งแล้วก็กระด้งเลยมันมีอะไรยังไงบ้างครับพี่แหม่มแบบ present สี
ค่ะเซตหน้าพี่ป๋องก็จะเป็นข้าวหมกไก่กระด้งค่ะใช่แล้วก็จะมาคู่กับซุปปลาหมึกค่ะ
เอาด้านนี้ก่อนนะด้านนี้ก่อนนะ มีอันนี้คือไก่กอและแล้วก็ไก่เหลืองแล้วก็ไก่ทอด
ไก่กอและค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ไก่ทอด 2ชิ้นไข่ต้มด้วยค่ะ
นี่คือน้ำจิ้มเขียวที่เรากินข้าวหมกไก่ถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็สูตรใต้ก็จะเป็นน้ำจิ้มแดงค่ะถ้าคนใต้จะทานกับน้ำจิ้มแดง
อ๋อ
อ่ะพ่อลองอันที่นี้เลย
ได้
ข้าวหมกไก่
น้ำจิ้มเราคุ้นเคยนะผมราดไปก่อน ดี สีเหลืองถูกต้องเป๊ะๆสีนะเอาสีข้าวนะเป๊ะข้าวก็หุงมาดี ไม่แห้งไม่แฉะพอทานกับหอมเจียว ไก่ทอดทอดกำลังดีสำคัญคือหนังไก่เค็มนิดๆแล้วพอกินไปพร้อมกับเนื้อไก่อ่ะ มันพอดีกัน โอ้
ไก่นุ่ม แล้วมันกะทิเนี่ยมันแตกคลุกเข้าไปกับไก่อ่ะเครื่องแกงจะแบบเผ็ดน้อยๆออกหวานหวานเลยอ่ะ
ดูฮะดูชิ้นเนื้อครับเป็นก้อนๆนะนี่ กลิ่นเครื่องเทศออกแขกๆแล้วก็มีความเปรี้ยวๆเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยว
ไว้ตัดกับรสชาติข้าวหมกค่ะ ปลาป่นพริกป่น
พริกป่นปลาป่นตะไคร้
ใบมะกรูด
โอ้ยปลา
น้ำบูดูอ่ะมันนัวแต่ว่าความเป็นน้ำบูดูก็ยังอยู่อ่ะพ่อ
ผมขออนุญาตไปที่ข้าวหมกเนื้อดีกว่า
ค่ะ
ว้าว
มันนุ่มแล้วเคี้ยวไปมันมี texture แล้วก็เคี้ยวง่ายอร่อย
ส่วนข้าวก็หอมเป็นมาตรฐานของเขา
ค่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เลยโอ้ยดีเนาะ
ถ้าเบื่อไก่แล้วก็สั่งเนื้อดู
ลอง เนอะ
ค่ะ
นี่พ่อ
คืออะไรหรือ
ขนมจีนแกงไตปลาตา ปลาเขาอะมาเป็นตอน
ค่ะปลาเป็นชิ้นค่ะ
ผักเขามาแบบเป็นดุนๆเลย
มาทางนี้บ้างนะครับทุกท่านครับ
ไปทางนู้นจ้ะ
สลัดแขกค่ะ
สลัดแขกนะครับดูน้ำก่อนดูน้ำราด
คำนั้นอร่อยมาก ได้อยู่ไหมพ่อ
ผมฮะ
สำหรับร้านข้าวมันไก่บังดล ตั้งอยู่ตรงซอยติวานนท์ 45 เมนูเด็ดที่ต้องสั่งก็คือ เซตข้าวหมกไก่กระด้ง เซตข้าวยำน้ำบูดูกระด้ง 299 บาท ซุปเนื้อเปื่อย 129 บาท ข้าวหมกเนื้อ 89 บาท ไก่กอและย่าง ไม้ละ 25 บาท ขนมจีนน้ำยาไตปลา น้ำยากะทิ และสลัดแขก 59 บาท ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 5 โมงเย็น รีบมาตามความอร่อยกันได้นะครับ เด็ดจริงๆ